พาไปหาของกินที่ตลาดกันนะคะว่าหน้าโรงเรียนมีอะไรขายบ้างไปดูกันค่ะ ร้านขายอะไรคะเนี่ย
เค้กค่ะเค้กสามไส้25 บาทค่ะ เพิ่มไส้ละ5 บาทเองค่ะ มีแป้งธรรมดากับแป้ง charcoal นะคะ สนใจมาที่ร้านได้เลยค่ะกรอบกรอบค่ะ
นี่
ร้านอื่นไม่ต้องขายแล้ว นี่ค่ะ อยู่หน้าโรงเรียนเลยนะคะ จะเจอกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์นะคะเสาร์อาทิตย์ไม่ขายค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็จะมีขนม
ทุกอย่าง5 บาทเลยค่ะ
ของเล่นเด็กร้านนี้พ่อค้า มีอะไรบ้างเนี่ย
ขนมหลอกเด็กค่ะ
นี่มีโคเขาเรียกอะไรนะเนี่ย Care Bear เหรอ
ผมยิ้ม Care Bear เป็นเพชรแขนเพชรค่ะ
คนนี้ Care Bear
ช็อกกี้ช็อกกี้
นี่สมัยเด็กๆ
ช็อกกี้เด็กสมัยเด็กค่ะช็อกกี้สมัยเด็ก
เนี่ยแล้วก็มีของเล่นมากมาย นี่อันเนี้ยเคยเห็นปะนี่ของเล่นพวกนี้มันจะเป็นพวกกล่องสุ่ม แล้วก็จะมีตอนนี้ของเล่นกำลังเยอะมาก นี่พวก เขาเรียกอะไรน้ำผลไม้ นี่ใครทันปะ ของเล่นอันเนี้ย มันจะเป็นเหมือนเยลลี่อ่ะ น่าอร่อย เด็กๆชอบ นี่ ขนมเยอะแยะนี่ขนมบอลนี้เคยเห็นไหมอันละบาทอ่ะที่แต่ก่อนเป็นซองเล็กๆอ่ะเดี๋ยวนี้เขาทำมาเป็นห่ออย่างนี้ละ นี่ พาไปร้านต่อไปดีกว่านี่ค่ะแล้วก็ต่อไปก็จะเป็นร้านขาย บาร์บีคิว ขายไก่ทอดแล้วก็ขายขนมปังน่ากินมาก นี่ค่ะ
ของดูเลขค่ะ
<laughs> นะคะของดูบัลเล่ค่ะนี่ขนมปังน่ากินมากกรอบทำทุกวันนะคะทำสดใหม่ทุกวันเลย นี่ไก่ทอดบาร์บีคิว ร้านเจนุ่นจ้าไปค่ะแล้วเราก็จะไปข้ามฝั่งไปอีกร้านนึงร้านต่อไปกันเลยร้อนมาก อากาศนี้ ร้านอีกฝั่งหนึ่งของทางโน้นนะคะก็จะมีไก่ย่าง ไก่ทอดอะไรพวกนี้นี่ไหมคะ นะคะนั่งสวยๆเลยค่ะ
30
นี่ได้ลูกค้าละ นี่มีมันด้วย มีมันมีหัวหอมมีชีส นี่เขย่าเก่งด้วย <laughs>
จ้ะ
นี่ก็จะเป็นลูกชิ้นทอด นี่แล้วก็มีเห็ดเข็มทอง มีไก่ย่าง ดู skill ไหมคะเขย่าก่อน นี่
แล้วก็มีคนมาคอมเมนต์ว่า
<laughs> skill การเขย่าแถวนี้ก็จะขายไม่แพงค่ะก็ประมาณไม้ละ5 บาท10 บาทแค่นั้น เพราะว่าราคานักเรียนเลยก็มาที่ร้านนี้เลย ขายขนมตาลกล่องละ20 บาท นี่ตลาดนี้ของกินเยอะนะเนี่ยเห็นไหม มีขนมถ้วยด้วยอันนี้ น่าจะเป็นกระท้อนดอง อันนี้ข้าวเหนียวอะไรจ๊ะ อ๋ออันนี้คือลอยแก้วเผือกเหรอ คือลอยแก้วเผือกแล้วก็พวกขนมหวานต่างๆนี่ ร้านขนมหวานแล้วก็มี ร้านไอติมเป็นไอติมโยเกิร์ตสตรอเบอรี่นี่ แล้วก็มียำ ถ้วยละ20 กว่าบาท นี่แล้วก็เกี๊ยว กล่องละ30ใช่ไหมจ๊ะ ยำถ้วยละ20นี่จ้ะ